2, 1, 0, and liftoff of Space Shuttle Atlantis.
ศตวรรษที่ 21 เริ่มต้นพร้อมยุคสมัยของเศรษฐกิจอวกาศที่เติบโตก้าวกระโดด เมื่ออวกาศไม่ใช่พื้นที่สงวนไว้สำหรับกิจการของรัฐบาลทั่วโลกเท่านั้น แต่วิทยาการรุดหน้าเท่าทวีคูณ ยังผลักดันให้เอกชนเข้ามาเป็นตัวแปรหลัก ชี้วัดศักยภาพการแข่งขัน ด้านเทคโนโลยีอวกาศของแต่ละประเทศ เมื่ออวกาศเป็นทั้งขุมพลังความรู้ เป็นบ่อกเกิดของเทคโนโลยีล้ำสมัย และยังเป็นแหล่งทรัพยากรแห่งอนาคต นานาอารยประเทศ จึงเร่งเดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจอวกาศเต็มกำลัง เพื่อนำคุณค่าจากอวกาศมาสร้างประโยชน์แก่รัฐและประชาชน สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน หรือ GISTDA Geoinformatics ในสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นองค์กรด้านอวกาศตัวแทนรัฐบาลไทย มุ่งมั่นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและบุคลากรกิจการอวกาศมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประเทศไทยเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีอวกาศของอาเซียน และก้าวสู่แนวหน้าวงการอวกาศของเอเชียและของโลกต่อไป กว่า 2 ทศวรรษที่ผ่านมา GISTDA นำความรู้ด้านเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ มาใช้สนับสนุนการพัฒนาประเทศในหลายด้าน โดยเฉพาะ 6 ภารกิจหลักได้แก่ แผนที่ เกษตรกรรม น้ำ ภัยพิบัติ ผังเมือง และทรัพยากรธรรมชาติ จากข้อมูลภูมิสารสนเทศ ที่ได้รับจากดาวเทียม THEOS ซึ่งเป็นดาวเทียมสำรวจโลกดวงแรกของไทย และเครือข่ายดาวเทียมนานาชาติ สู่การยกระดับนิเวศเทคโนโลยีอวกาศไทยทั้งระบบ วันนี้นักวิจัยและวิศวกรไทยกำลังเรียนรู้และพัฒนาเพื่อสร้างระบบภูมิสารสนเทศอัจฉริยะเป็นของเราเอง ภายใต้ THEOS 2 ซึ่งประกอบด้วยดาวเทียมสำรวจ 2 ดวง ทั้ง Main Satellite และ Small Satellite ระบบดาวเทียมภาคพื้นดิน ศูนย์ทดสอบและประกอบดาวเทียม การพัฒนาโซลูชัน แอปพลิเคชัน และระบบ AIP เพื่อการใช้งานภูมิสารสนเทศขั้นสูง ประกอบการตัดสินใจในระดับนโยบาย ในวันนี้ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ซื้อเทคโนโลยี แต่เราสามารถเรียนรู้ผลิต และสร้างสรรค์นวัตกรรมขึ้นใช้เอง และให้บริการแก่ผู้อื่นได้ การพัฒนาบุคลากร โดยการส่งเสริมศักยภาพด้านเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศ สร้างความรู้ และส่งต่อให้วงการเทคโนโลยีอวกาศ เติบโตอย่างยั่งยืนในประเทศ GISTDA ภาคภูมิใจที่เป็นกำลังสำคัญ ผลักดันให้วิวัฒนาการของกิจการอวกาศไทยรุดหน้า เรามุ่งมั่นส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคการศึกษา และประชาสังคม เพื่อให้คนเก่งของประเทศ และอุตสาหกรรมอวกาศที่มีศักยภาพ ได้เติบโตเกื้อหนุนอำนวยความสะดวก และสร้างโอกาสให้การเติบโตเศรษฐกิจอวกาศในประเทศไทยได้อย่างแท้จริง GISTDA กับการเตรียมพร้อมเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ณ รุ่งอรุณแห่งยุคทองของกิจการอวกาศของมนุษยชาติ เราจะก้าวต่อไปในฐานะผู้นำความคิดของวงการเทคโนโลยีอวกาศ และเดินเคียงข้างผู้ประกอบการเศรษฐกิจอวกาศไทย เพื่อปักธงแห่งความสำเร็จให้ประเทศไทย ในยุคสมัยแห่งการสำรวจอวกาศอันน่าตื่นเต้น ณ พรมแดนความรู้ด้านเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศ ซึ่งแผ่ขยายออกไป ไม่มีสิ้นสุด